Nemo Shop มีบริการรับฟาร์มใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ วี จี หรือว่าจะเป็น เอ อาร์ เอ็กซ์ ปลอดภัย น่าเชื่อถือ โดยมีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน มีบริการในทุกรูปแบบเพื่อรองรับสายเติมเกมแบบพวกเรา กดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Anime Vanguard กันนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงตัวละครในอัปเดต หกจุดศูนย์ นะครับ ก็ไม่ได้มาจัด tier นะครับ แต่จะมาเป็นการพูดถึงเฉยๆว่าตัวละครตัวไหนควรหาโมนาดหรือว่าตัวละครตัวไหนควรที่จะหาเก็บ หรือว่าตัวละครตัวไหนที่มันเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับในอัปเดตนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าผมเนี่ยได้ทำการลองเล่นตัวละครเหล่านี้มาค่อนข้างที่จะแทบจะทุกตัวแล้วก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ได้ไปหาข้อมูลข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง passive อะไรพวกนี้นะเออเพราะว่าผมขี้เกียจอธิบายตรงเรื่อง passive อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการพูดถึงว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยมันน่าทำซะมากกว่านะครับเออก็แล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคนเลยนั่นเองนะครับ แต่การตัดสินใจของผมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนั่นเองนะครับ มามาดูกันดีกว่าครับสำหรับตัวละครในอัปเดต หก นี้มีตัวอะไรกันบ้างครับ ก็แน่นอนครับมีตัวละครเนี่ยทั้งหมด เก้า ตัวเลยนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าอัปเดตนี้มีตัวละครที่อยู่ดีๆมาก็เก่งโคตรๆเลยก็ก็ก็มีนะครับมีมีแบบคือเก่งจัดเก่งจ๋าเลยก็ว่าได้นะครับ ก็สำหรับตัวแรกนะครับ หรือว่าตัวละครเนี่ยที่ควรที่จะหาโมนาดให้ แล้วก็เป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การเก็บมากๆเลยนั่นเองนะครับ ก็คือตัวของไบเคนนั่นเองนะครับ ถามว่าไบเคนเนี่ยมันเก่งยังไงนะครับ damage มันก็แค่ เก้าหมื่นหนึ่งแสน เองถ้ามีโมนาดนะครับ คือตัวของไบเคนเนี่ยมันเก่งที่ passive นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวของไบเคนเนี่ยมันจะมีการตีแบบ follow up หรือว่าตีสวนกลับไปอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับสำหรับตัวของไบเคนก็เรียกได้ว่า damage แสนเดียวใช่ไหมเวลาเรามีโมนาดเนี่ย damage ของตัวไบเคนเนี่ยเรามีอยู่แค่แสนเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ตัวของไบเคนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโจมตีได้ถึง สอง ครั้งและ สาม ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ โอกาส สาม ครั้งเนี่ยมันมีนะแต่น้อย แต่โอกาส สอง ครั้งเนี่ยออกมาโคตรบ่อยเลยครับ เท่ากับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันโจมตีครั้งละ สองแสน กันเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าโจมตีไวแถมโจมตีครั้งละ สองแสน เนี่ยไม่ได้แย่เลยสำหรับตัวละครอย่างตัวของไบเคนนั่นเองนะครับแถมมีในรูปแบบของการผลักมอนแล้วก็การจับขามอนด้วยนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยตัวของไบเคนเนี่ยจะโดน nerf ไม่สามารถผลักบอสได้แล้วนั่นเองนะครับ <laughs> ก็เรียกได้ว่าโดน nerf แค่จุดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นสำหรับตัวของไบเคนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวของมันก็ค่อนข้าง โอ พี มากๆ แต่ตอนนี้ก็ยัง โอ พี หรือว่าหรือว่าค่อนข้างที่ยัง broken อยู่ในตอนนี้นั่นเองนะสำหรับตัวของไบเคนนะครับ ต่อมาครับตัวที่สองครับแน่นอนครับตัวที่สองจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยครับก็คือตัวของน้องเอลเฟดนั่นเองนะครับซึ่งน้องคนนี้ก็แน่นอนครับวิธีการหาก็ง่ายๆ หาง่ายมากสำหรับน้องคนนี้นะครับเพราะว่าแค่เล่นใน story เนี่ยก็มีโอกาสได้รับน้องมาแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอีกตัวนึงเนี่ยที่ควรค่าแก่การหา Monarch มากๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ เป็นตัวเดียวในอัปเดตรอบนี้ที่โดน nerf บ่อยที่สุดโดน nerf หนักที่สุดก็ว่าได้สำหรับน้องคนนี้นะครับเพราะว่าตอนช่วงที่น้องมาแรกๆเนี่ยผมพูดตรงเลยว่าน้องเป็นตัวละครที่ broken ที่สุดแล้วนะครับก็เรียกได้ว่ามาตอนแรกเนี่ยเอ่อ broken กว่าทรงแวนการ์ดอีกเออแล้วก็โดน nerf ไปโดน nerf skill กดไปแล้วเสร็จปั๊บก็ลดลงมาเป็นรองทรงแวนการ์ดอ่ะแล้วก็โดน nerf อีกเออก็ตอนแรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้องเอลเฟดเนี่ยเออมัน มันเก่งถึงขั้น broken กว่าตัวของไบเคนอีกนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าโดน nerf จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเอ่อรองลงมาจากตัวของไบเคนแล้วนั่นเองนะสำหรับน้องเอลเฟดนะครับก็อ่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอ่อมีข้อดีก็คือเรื่อง ดี พี เอส นะครับแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะเรื่องข้อเสียอะไรพวกนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวละครในอัปเดตรอบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าบางตัวเนี่ยมันมีข้อเสียแทบจะทุกตัวเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอ่าไบเคนเนี่ยมันโดนพวกมอนสายแบบ debuff ที่ลด damage เนี่ยมันก็ damage เหลือศูนย์ได้เหมือนกันนะครับเออเอลเฟดก็เหมือนกันเป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าสองตัวนี้ไม่ใช่ธาตุ spark นะครับแล้วก็ไม่ได้มี passive ที่สามารถกัน debuff พวกนี้ได้นั่นเองนะครับเพราะไบเคนเนี่ยมันกันแค่ stun นะครับประมาณนั้นนะเนาะเออก็ขอพูดแค่นี้แล้วกันนะครับตัวต่อมาครับตัวที่สาม ตัวที่สามเนี่ย ผม ยังลังเลอยู่ระหว่าง Not Good Guy กับตัวของ Classy นะครับหรือว่าน้องหัวน้ำเงินเนี่ยผมมองว่าแต่ถ้าแต่ถ้าความรู้สึกส่วนตัวของผมนะผมให้ตัวของน้อง Classy มากกว่าเพราะว่าเอ่อน้อง Classy เนี่ยถ้ามี Monarch เนี่ยก็เรียกได้ว่าจากตัว support ธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็กลายเป็นตัว damage จ๋าๆได้เลยนั่นเองนะครับเพราะเรียกได้ว่า passive ของน้องเองเนี่ยเอ่อสามารถทำความเสียหายใส่มอนได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วเรียกว่าถ้ามี Monarch ตัวมันเนี่ยทั้ง sup เพื่อนก็ได้ทั้งทำ damage เองก็ได้นะครับเพราะว่า skill กดน้องเนี่ยมันมีล้างสถานะให้เพื่อนด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องมากๆแล้วก็ผมเลยให้เป็นอันดับสามในการที่ควรหา Monarch ให้นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาครับแน่นอนครับเมื่อกี้นี้เราลังเลระหว่าง Not Good Guy กับน้อง Classy ใช่ไหมก็รอบนี้ก็ต้องเป็นตัวของ Not Good Guy ครับเพราะว่า Not Good Guy ในตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ เผาแรงที่สุดแล้วณตอนนี้ก็ว่าได้นะครับเพราะว่า แน่นอนแหละมันเป็นตัวละครมาใหม่ก็เรียกได้ว่ามันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆที่มันดีกว่าหลายๆตัวที่มันมีเข้ามานะครับแต่ก็เอ่อก็เรียกได้ว่ามันก็เก่งอ่ะเออเก่งเก่งถ้ามีโมนาดก็คือเก่งเลยประมาณนั้นนะครับก็ข้อเสียส่วนใหญ่ทุกตัวมันมีเหมือนกันหมดเออนั่นแหละประมาณนั้นต่อมานะครับตัวที่ห้านะครับหรือว่าคือตัวที่ห้าเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ย ผมแทบไม่เห็นใครเล่นเลยนะไอตัวเกียร์บอยเนี่ย <laughs> แทบไม่เห็นใครสุ่มโมนาดให้แล้วก็แทบไม่เห็นใครเล่นตัวมันเลยคือเนื่องจากมันตัวละครมันเอ่อโมเดลมันค่อนข้างแบบไม่ค่อยเท่ด้วยปะมันแบบแลแบบแปลกๆอะเนาะเออแบบ ไม่มันก็ไม่แปลกนะครับที่ไม่ค่อยมีใครสนใจตัวละครตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวของเกียร์บอยนะ <laughs> เอาจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยคือมันสามารถเพิ่ม damage ได้นั่นเองนะครับมันจะสามารถเก็บสตรง stack กินนงกินเนื้อเพิ่ม damage ได้แล้วแถมตัวมันเป็นธาตุ spark ด้วยนะครับมันก็จะไม่โดน debuff ลด damage นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรค่าแก่การหาโมนาดในอันดับที่ห้าในอัปเดตนี้เลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่ามีก็ได้นะครับสำหรับโมนาดแต่ก็ถ้าเล่นในแบบ buff ธรรมดาผมก็มองว่าเล่นได้เหมือนกันนะครับต่อมาครับตัวที่หกครับแน่นอนครับตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ใน part นะครับนั่นก็คือตัวของ Dark Mage นั่นเองนะครับก็ตัวนี้จะสามารถได้รับตอนที่ part ของเราเนี่ยเลเวลยี่สิบห้านั่นเองนะครับตัวนี้ถ้ามีโมนาดก็เรียกได้ว่าเป็นตัว damage ที่ดีไม่ได้แย่เลยนะครับแล้วก็ต่อให้ไม่มีโมนาดเนี่ยตัวนี้ก็ยังสามารถเป็น support ที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยตีแรงยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นได้ทั้ง sup เป็นได้ทั้ง damage เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะอารมณ์คล้ายๆกับน้องคลาซี่เลยนั่นเองนะสำหรับตัวละครอย่างตัวของ Dark Mage นั่นเองนะครับแต่เรื่องระยะวงในการโจมตีเนี่ยผมก็มองว่าไม่ได้กว้างไกลขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวของ Dark Mage ต่อมาครับต่อมาตัวที่เจ็ดนะครับตัวที่เจ็ดกันแล้วนะตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าใกล้แล้วครับเจ็ด แปด เก้าก็เหลือเหลือเพียงแค่สามอันดับเท่านั้นนะครับสำหรับ ตัวละครที่ควรหาโมนาดนะครับณตอนนี้ก็คือตัวของน้องโยโย่นั่นเองนะครับก็ตัวละครอย่างตัวของน้องโยโย่เนี่ย เก่งนะ ดี พี เอส ค่อนข้างเก่งมากถ้ามันได้เก็บ stack แบบรัวๆนะครับแล้วก็ตัวมันเนี่ยสามารถตามเก็บมอนได้นั่นเองนะครับเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนที่ในการวางได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนั่นแหละเออก็โยโย่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามีโมนาดก็เล่นได้ไม่ได้แย่นะครับเออจริงๆอัปเดตในรอบนี้เนี่ย ตัวไหนก็ได้ครับมีโมนาดอะเล่นได้หมดเลยนะครับ <laughs> ต่อมาครับอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นในเชิง support จ๋าๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับตัวของ a c t o f o นั่นเองนะครับก็ Flame Boy ตัวนี้มีโมนาดก็ดีเพราะว่าตัวมันเนี่ยวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับต่อให้ใช้ buff อื่นหรือว่ายังไงตัวนี้ก็ยังคงวางได้แค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ณปัจจุบันล่าสุดเนี่ยตัวนี้โดน nerf มา อ่าตีคู่กับตัวของไบเคนเลยคือไม่สามารถผลักบอสได้นั่นเองนะครับแต่ก็ ส่วนใหญ่บอสมันมันก็ไม่ค่อยโดนผลักกันหรอกเอาจริงๆอ่ะเออเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงมันก็โดนตีตายก่อนอยู่ดีนะครับ <laughs> อ่ะแล้วก็อันดับสุดท้ายครับแน่นอนครับตัวใน part level ห้าสิบนั่นเองนะครับสำหรับตัวของอ่าเมใจ มั้งนะผมก็ไม่รู้จักชื่อมันเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าอ่าชื่อมันเนี่ย เอ่อผมไม่ได้ดูการ์ตูนมันนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับสำหรับตัวนี้อ่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ อันดับท้ายเลย เพราะว่าจริงๆมันอยู่ในกลุ่มของ meta support ซะมากกว่านะครับสำหรับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเอ่อเอาไปเล่น support ดีกว่าคือถ้าจะเอามาเล่นเป็น damage อะไรอย่างนี้ผมว่าไม่ควรเท่าไหร่นะครับถ้าจะเอาไปเล่น damage เนี่ยไปสุ่มให้ตัวอื่นเถอะเออไปสุ่ม ไปสุ่มให้ตัวอื่นยังดีกว่าเลยนะครับตัว support ในรอบนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างตัวของ a t h e r f o ถูกไหม a t h e r f o เสร็จปั๊บก็ตัวของเอ่อเมใจอะไรอย่างนี้เนี่ยสองตัวเนี้ยจริงๆมัน support จ๋าเลยเอาง่ายๆนะครับสองตัวนี้คือ ไม่ค่อยเหมาะกับการเอามาเล่น damage หรือจริงๆมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับ Monarch สักเท่าไหร่แต่ถ้ามีก็เล่นได้เหมือนกันนะครับสำหรับสองตัวนี้เออก็ไม่ได้แย่นะครับก็เรียกได้ว่าอัปเดตในรอบนี้มี Monarch เล่นได้แทบทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าตัวส่วนใหญ่ในรอบนี้เนี่ยมันวางได้สามตัวบ้างหนึ่งตัวบ้างอะไรอย่างนี้นะครับถ้าจะไม่มีตัวที่วางได้สี่ตัวห้าตัวอะไรอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่ควรหา Monarch ที่สุดแล้วในอัปเดต หกจุดศูนย์ นี้นั่นเองนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าในอัปเดต หกจุดห้า นี้จะมีบั๊กอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะว่าทุกๆอัปเดตของเกมนี้มักจะมีบั๊กซ่อนอยู่เสมอเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีตัวละครไหนเก่งมากๆแล้วก็โดน nerf ไปอีกนะครับผมก็ เรียกได้ว่าจริงๆเนี่ย คือผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเนี่ยเอ่อลอง test ตัวละครมาหรือยังระหว่างที่เขาเอามาลงให้ระหว่างที่เขาอัปเดตมาให้เล่นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเอ่อผู้เล่นเนี่ย ถามว่าทำไมถึงสุ่ม Monarch หรือว่าสุ่ม buff ดีๆให้กับตัวละครที่แบบว่ามันเก่งๆเพราะว่าเขาต้องการให้ เอ่อตัวเองเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเหมือน พอรู้ว่ามันเก่งเกินไปเนี่ยเขาก็ nerf นะครับแล้วก็ nerf ไม่หยุด nerf อยู่นั่นน่ะ nerf ไม่พักเลยนะครับแล้วก็ถามว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่พอใจกับการเอ่อที่ไม่พอใจกับความเก่งของตัวละครเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นแบบไหน คือผมมองว่าผู้เล่นพวกนั้นเนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้มี Monarch นะไม่ไม่ได้มี Monarch ตัวนั้นน่ะเออแล้วก็คิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยแม่งเก่งเกินไปหา Monarch ไม่ได้สักทีก็เลยแบบว่าเฮ้ย nerf มันเถอะมันเก่งเกินอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า คือจริงๆอ่ะถ้าพูดถึงตัวใหม่ๆอ่ะ ให้มันเก่งบ้างก็ได้นะ <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยว่าคือตัวของอ่ะอย่างตัวของน้องเอลเฟดเนี่ยผมเลือกที่จะสุ่มโมนาดให้มันเป็นเพราะว่าตัวมันเนี่ยโคตรเก่งเลยนะครับในตอนแรก เก่งแบบเก่ง เก่งแบบเก่งโคตรผมก็เลยเลือกสุ่มโมนาดให้นะครับแล้วก็มันมีการ nerf มาผมก็ยังคงคิดว่าเออมันก็ยังเก่งอยู่แต่ตอนนี้มันก็ nerf อีก nerf ต่อ nerf ไม่พักนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวของมันก็ยังอยู่ในระดับที่พอรับได้แต่ก็เรียกได้ว่าอ่อนกว่าเดิมไปพอสมควรนะครับอ่ะแต่ก็ ดี พี เอส ก็ยังจัดจ้านในย่านนี้อยู่นะสำหรับตัวตัวสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะหาโมนาดให้ตัวนี้ก็ไม่แย่นะครับ ก็บ่นนิดนึงนะก็อันนี้มันคือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองเลยนั่นเองนะครับก็ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับอืมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับก็ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันนะครับแล้วเจอกัน บ๊ายบาย